สวัสดีครับผมกล้านะครับ เปิดหน้าผากรับโง่เฮงนิดนึงผมกล้านะครับก็มาพบกันเหมือนเดิมวันนี้วันอังคารที่ 14 พฤศจิกายนนะครับก็อีก 2 วันทีมชาติไทยจะ ลงสนามเกมแรกครับในฟุตบอลโลก 2026 ในรอบคัดเลือกเจอกับจีนนะครับ ก็เป็นโปรแกรมสำคัญมากซึ่งกลับมาเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานในรอบกว่า 5 ปีนะครับดังนั้นเนี่ย มันเร้าใจแน่ๆนะครับกับเกมนี้ก็ โอกาสในการเข้าสู่รอบต่อไปคือ ในรอบต่อไปใน next round คือรอบที่ 3 อันนี้คือรอบ 2 นะครับก็มีทีมทั้งหมด 36 ทีมลงเตะในรอบนี้มี 9 กลุ่ม เอาเข้าสู่รอบต่อไปคืออันดับ 1 และอันดับ 2 นะครับหมายความว่า โอกาสเนี่ยไม่มีที่ว่างแล้วถ้าเกิดอยากจะเข้ารอบต่อไปเนี่ยต้องจบอันดับ 2 เท่านั้นอันดับ 1 คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเกาหลีใต้นะครับพวกเขาแข็งแกร่งเหลือเกินในกลุ่มเรามีเกาหลีใต้มีจีนมีสิงคโปร์แล้วก็มีไทยของเราเองครับโดย เป้าหมายแรกๆที่ผมคิดว่าควรจะมองก่อนคือไปเตะเอเชียนคัพในปี 2027 แบบ auto คือจบเกมนี้จบรอบนี้ปุ๊บถ้าเกิดเข้า 1 หรือ 2 เนี่ยไปเตะเอเชียนคัพแน่นอนซึ่งมันก็จะไม่เหนื่อยกับการเตรียมทีมเพราะว่าปีหน้าเนี่ยปี 2024 นะครับก็เหลืออีก 3 ปีที่จะเตรียมพร้อมกับเอเชียนคัพเนี่ยผมว่า เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยแล้วเนี่ยมันก็คงจะมีอะไรดีขึ้นนักเตะดาวรุ่งที่เล่นชุดยูมาเนี่ยก็จะขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ก็น่าจะมีความพร้อมมากขึ้นและกับการวางแผนคือถ้าเกิดจบตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องไปแข่งขันต่อแล้วไม่ต้องไปคัดเลือกต่อก็คือจบเลยก็ถือว่าโอเคนะครับ เป้าหมายนี้เป้าหมายแรกส่วนเป้าหมายที่ 2 คือการเล่นฟุตบอลโลกในรอบต่อไปครับเคยเข้าสู่รอบสุดท้ายมา 2-3 ครั้งนะครับเป็นรอบที่ 3 เนี่ย แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยครับเพราะว่าพ่ายแพ้หมดยิ่งครั้งล่าสุดเนี่ยไปคือแพ้รวดเลยนะครับในยุคของโคซิโก้ที่ไปทำทีมแพ้รัวแล้วก็มี เหตุการณ์ที่แพ้ญี่ปุ่นแล้วก็เขาโดนวิจารณ์นะครับคำพูดที่เราคุ้นเคยนะผมว่าลูกเพจทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะครับ ก็ ครั้งนี้เนี่ยถามว่าโอกาสเปิดกว้างมากกว่าไหมก็มีโอกาสเหมือนกันนะแต่มันอยู่ที่เกมวัน ที่ 16นี่แหละนะครับ16เนี่ยวันพฤหัสเนี่ยถ้าเกิดชนะเนี่ยยังคิดต่อได้ว่าเอ้ย จะได้เข้าสู่รอบสุดท้ายรอบ 18 ทีมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชนะเนี่ยการคิดการฝันเนี่ยมันยากแน่เพราะว่าเราจะต้องเจอเกาหลีใต้2เกมนะครับคือเกมที่3ไปเยือนเขาแล้วก็กลับมาเล่นเกมที่4ในบ้านเราซึ่งมันก็ เป็นอะไรที่ยากมากถ้าเกิดเก็บ6แต้มมาไม่ได้ใน2แมตช์นี้ที่เจอสิงคโปร์แล้วก็เจอจีนวันมะรืนนี้นะครับก็เดี๋ยวพูดถึง ประเด็นนี้1ข้อแล้วกันครับเอาภาพมาจากที่ดูในโซเชียลเนาะเห็นบรรดาสื่อดังหรือว่าสื่อ official ของ ทีมชาติไทยเนี่ยคือช้างศึกเนี่ยเขาลงแล้วว่านักเตะหนึ่งคนหนึ่งความหวังของไทยกลับมาถึงแล้วครับนั่นคือศุภณัฏฐ์ เหมือนตานะครับเขากลับมาถึงแล้วก็มีการถ่ายภาพโปรโมทเรียบร้อยกลับมาในสภาพที่แข็งแรงกว่าเดิมบึกกว่าเดิมดูหนาขึ้นโอเคมันหนาทั้งตัวแล้วหน้าก็บางหน้าบานขึ้นหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคอ่ะเขาดูแน่นขึ้นเป็นนักกีฬามากขึ้นซึ่งถ้าเกิดมันบั๊กแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลีนได้แต่งั้นเนี่ยบั๊กก่อนดีกว่าไม่บั๊กเลยนะครับ <laughs> ก็ตัวน้องแบงค์เนี่ยคือบั๊กมากแน่นตับใส่เสื้อนี่คือปริเลยอาจจะแจ้งไซส์เดิมไว้พอใส่มาแม่งแน่นก็ดูดีดูหล่อไปอีกแบบหนึ่งกลายเป็นความหวังใหม่ในแง่ของเรื่องของสรีระเรื่องของกำลังที่ดูจะดีขึ้นชัดเจนนะครับเลยถามว่าประเด็นนี้เนี่ยนำมาพูดถึงดีไหมประเด็นนี้คือเขามาไกลจากเบลเยียมเขาควรลงเป็นตัวจริง เลยไหมหรือว่าจะเป็นสำรองก่อนหรือว่าเขาเนี่ยจะสร้างความแตกต่างมากขนาดไหนนะครับถึงตรงนี้ผ่านมา3นาทีกว่าฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เหมือนเดิมกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลและทีเด็ดส่องไกลนะครับก็เอาหลักๆง่ายๆนะครับก็คือ น้องแบงค์เนี่ยเป็นนักเตะที่เดินทางไกลสุดแล้วจากทีมชาติไทยชุดนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่เมืองไทยเนาะ 95% นักเตะ26คนเนี่ยอยู่ไทยหมดนะครับมี4คนที่มาจากต่างแดนเอเลสดอเลาะมาจากอินโดนีเซียนะครับแล้วก็อีก2คนมาจากญี่ปุ่นเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็สุภโชคสารชาติที่มาจากญี่ปุ่น ก็เป็นเคสที่น่าสนใจเพราะว่าน้องแบงก์ก่อนจะกลับมาเขาเพิ่งจะได้ประเดิมการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ไปแล้วนะครับคือเป็นสำรองอ่ะแล้วแบบว่าเอ้ย เพิ่งเล่นชุดเล็กไปแป๊บเดียวเองขึ้นไปชุดใหญ่แล้วเหรอก็เซอร์ไพรส์ดีนะเท่าที่ผมฟังความมาจากวิทยุที่เปิดฟัง FM 99 มีรายงานว่าน้องแบงค์ลงสนามเป็นตัวสำรองของชุดใหญ่ไปแล้วก็ผมมันเองไม่ได้ติดตามต่อแหละแต่คิดว่าน่าจะเป็นจริงเพราะเขาพูดมาอย่างนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพิ่งลงสนามในชุดเล็กไปแป๊บเดียวก็มาชุดใหญ่แล้วเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงหรือว่าผมฟังผิดหรือว่าแกพูดสื่อสารผิดก็ไม่รู้นะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ แค่ได้ซ้อมได้ลงเล่นก็ถือว่าจ้าบแล้วแถมตอนลงเล่นในนามชุดรุ่นเล็กเนี่ยเพิ่งแอสซิสต์ด้วยเนี่ยก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ก็ผมมองว่า ประเด็นนี้แบงค์จะมาสร้างความแตกต่างไหมผมเชื่อว่ามาสร้างความแตกต่างแน่หนึ่งเลยครับต้องลุ้นว่ามาโน่จะจัดทัพแบบไหนส่วนตัวนะส่วนตัวแบบว่าที่ไม่ได้มองเรื่องข้อมูลอื่นๆเลยอยากเห็นสามประสานต่างชาติลงพร้อมกันนะครับนั่นคือ สุภโชคฝั่งหนึ่งศุภณัฏฐ์ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เอกนิษฐ์อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะแบบว่าเอกนิษฐ์ฝั่งซ้าย สุภโชคฝั่งขวาตรงกลางก็จะเป็น ศุภณัฏฐ์อะไรเงี้ยมันก็อยากฝันว่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับมันก็จะมีบรรดารุ่นพี่เต็มทีมเลยธีรศิลป์บอกว่าเฮ้ย10 นาทีก็ลงได้ก็ไม่แน่ครับว่า10 นาทีนี้เขาจะมาเป็นสำรองให้ศุภณัฏฐ์ไหมนะครับก็ผมยังเชื่อว่าเขาน่าจะลงสนามได้แล้วก็ถ้าเกิดลงเนี่ยจะสร้างความแตกต่างได้แน่นอนในมุมผมคือสร้างความแตกต่างแน่ๆนะครับทั้งรูปแบบการเล่นการยืนตำแหน่งและที่สำคัญคือผมเชื่อว่า ทีมงานจากจีนเนี่ยน่าจะสเกลนักเตะที่ตัวเล่นต่างแดนไว้อยู่แล้วนะครับแต่อาจจะไม่ได้เก็บไปข้อมูลไว้มากตอนเวอร์ชันที่เขาเล่นร่วมกันในเมืองไทยดังนั้นเนี่ย ความเข้าใจกันระหว่าง3คนเนี่ยผมเชื่อว่ามันจ้าบมากแน่ดังที่เราได้เห็นในเกมคัดบอลโลกครั้งก่อนนู้นที่เตะที่ธรรมศาสตร์อะแล้วเห็นพวกแก๊งดาวรุ่งพวกนี้มันลงตัวมากวันนี้มันจะกลับมา reunion อีกครั้งผมเชื่อว่าสร้างความแตกต่างได้แน่นอนนะครับก็แอบฝันแอบหวังว่าสามประสานตัวบนที่มาโน่ส่งเนี่ยจะเป็นสามคนนี้เลยนะครับแล้วก็มีชนาธิปอยู่ตรงกลางเป็น number 10 คอยจ่ายบอลให้แม่งคงเป็นเฮียอะไรที่ฟินมากนะครับถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นจริงๆนะครับอ่ะก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับน้องแบงค์เราจะได้โอกาสลงสนามขออนุญาตเชียร์ตรงๆตรงๆแบบนี้เลย มันจะเกิดขึ้นไหม ก็ว่ากันอีกเรื่องยังมีนักเตะไทยหลายคนที่ลงสนามได้ศุภชัยใจเด็ดนะครับหรือว่าจะเป็นอื่นๆที่เรียกมาเนี่ยโหปีนี้เป็นชุดที่ full สุดแล้วน่าจะ full team ที่สุดนะตั้งแต่ไทยมีมาอย่างที่มาดามแป้งได้ให้สัมภาษณ์จริงๆนะครับอ่ะ รอเชียร์ต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีแถลงข่าวก่อนเกมกันนะครับแล้วก็มีสัมภาษณ์ซ้อม official ซึ่งจะซ้อมที่ราชมังด้วยเดี๋ยวมียังไงก็มีบรรยากาศมาฝากกันนะครับก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันได้พรุ่งนี้ต่อก็ประมาณนี้ฝากไลค์ฝากแชร์กับการคาดเดาครั้งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาวิเคราะห์ว่าจะจัดทัพแบบไหนเพิ่งวิเคราะห์ไปแล้ววันจันทร์เดี๋ยวมาวิเคราะห์ต่อนะครับโอเคประมาณนี้สวัสดีครับ